ครับผม เวลาว่าง ก็เลยเฮ็ดเผนียดตัวใหม่ครับ ไว้ต่อนกครับผม ขี้ดื้อตัวเก่าเฮ็ดพอได้ต่อครับ ก็ไคแหน่กว่าเก่าครับผม เฮ็ดทันได้ใส่ด่างใส่หยังนี่นะครับผม ค้อนก็บ่ใส่พ่นสี รูดกะลาดครับ ก็หลังใหญ่กว่าเก่าอยู่ครับผม ค้อนก็ค้อนไม้หยังบุนี่ ได้อั่น ไปได้อั่นลวด สปริงมาครับผม ไปซื้อเลยลองถามเบิ่งว่ามีบ่ พอดีเลยครับ บ่ได้ลอก ก็เอาจากล้อรถ ก็เลยมาเฮ็ดใหม่ครับผม เฮ็ดตัวใหม่ ไว้จะใส่เฮ็ดสีไคไคแหน่ครับผม เฮ็ดทรงเป็นตาเบิ่งแหน่จักหน่อยครับ หลังใหม่ครับ ใส่ไรกว่าเก่าจักหน่อยครับผม ถ่ายก็ถ่ายในห้องครับ เวลา ก็สิครึ้มๆมัวๆแหน่ นี่ครับผมมาเบิ่งลวดสปริง กล่องเท่าใดบุครับบ่รู้ .22 มิลลิเมตร มันมีหลายรุ่นอยู่ครับผม แต่ผมเอารุ่นน้อยมาครับ รุ่นน้อย จะเฮ็ดถี่ๆ เฮ็ดถี่ๆจักหน่อยนะครับ บ่แข็ง น้อยกว่าอั่น เอานำล้อรถใหญ่รถ มอไซค์อยู่ครับ สีน้อยน้อย อาศัยเฮ็ดถี่ๆเอาครับผม ให้มันเบิ่งไคแหน่จักหน่อยครับ แล้วก็พ่นสีเรือราดว่าจะพ่นใส่เหล็กก็ถูกนำแม่เผนียดครับผม <laughs> เป็นตาเบิ่งแหน่จักหน่อยครับ แม่เผนียดหยังก็เฮ็ดใหม่ครับผม เฮ็ดทรงให้มันดูดีกว่าเก่า เอาว่าจะเปิดอั่นลวดสปริงให้เบิ่ง นี่ครับผม ดีพอดีเลยครับ เฮ็ดได้บักหลายหลังครับ ลวดสปริงที่เฮ็ดเผนียดแหละครับ อันนี้ผมพ่นสีครับ พ่นหว่างใดครับผม พ่นให้มันดำดำจักหน่อย ค่อยบ่ระแวงปานใดครับ คันบ่พ่นก็เบิ่งก็ดูดีงามอยู่ครับ คันบ่ คัน มันว่ามันเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมโพดเลยพ่น เอาไว้ต่อก็ส่ำนี้แหละครับผม ค้อนก็ค้อนไม้หยัง ไม้บักเขียบ ค้อนไม้บักเขียบครับผม จักสิเอาไม้หยังมาเฮ็ดค้อนก็ได้ พอได้ใช้ครับ พอได้ต่อ คลายเครียด นี่ครับผม เหล็กสปริงพอดีครับ ดีอยู่ พอดีเฮ็ดง่าย บ่แข็งคักครับ รุ่นน้อยมันน้อยกว่าอั่นล้อรถครับผม ครับผมสั่งอันลวด ว่าจะมาเฮ็ดอันตัวลวดคันควงตัวนี้ คันฟ้าตัวนี้ก็ได้มานี่ผมเอาคันฮ่มเฮ็ดนะครับ คันฮ่มเฮ็ดก่อน ออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ ว่าสิบ่เฮ็ดใหญ่ปานนี้ดอก แต่ก็พอดีนะ ว้า ก็ใหญ่ๆแหน่จักหน่อยก็ดีครับ เบิ่งครับผม ก็พอได้ใช้แหละ เฮ็ดพอเบิ่งประตูครับ เข้าทางข้าง เฮ็ดพ่นสีก็ขี้ร้ายโพด ผมพ่นสีก็ได้เนาะ กูก็ละทางในอั่นเฮ็ดอั่นพ่นเหลี่ยมๆพ่นสเปรย์ดำทับเบิด นี่ครับผม ลวดสั่งมามีฮอด2 มิล 3 มิลก็มีครับผม ลวดสปริง บ่ได้ซื้อดอกครับ เดี๋ยวไปเซ็นเอานำร้านให้เถ้าแก่ละจ่าย โอ้ สีย้อยใส่ ดีอยู่ครับผม จะเด้งดีครับ บ่นั่น พอได้แต่ครับ เหลือด่างครับผม ใส่ด่างใส่หยังก็ต่อได้นะครับผม ก็สิใส่ติดใส่สาวใส่หยังครับ นะครับ ฝีมือเฮ็ดพอนั่นครับ บ่แม่นมืออาชีพครับผม เฮ็ดพอได้ใช้ พอเบิ่งแหน่จักหน่อย อันนี้ก็เฮ็ดว่าสิเฮ็ดอันนั้นดอก ไว้อ่อนๆอยู่ คร้านมัดหลายหม้องก็เอาโค้งเอาโลดครับ เขาเจ้าก็สิเฮ็ดออกมาแล้วมัดใส่กันเนาะ เฮ็ด ผมก็เฮ็ดพอได้ใช้ คร้านมัดหลายหม้องก็โค้งเอาโลด พอได้ใช้ครับผม อันเก่ามันบ่นั่นปานใด มันบ่มีค้อนมีหยังเฮ็ด นี่ก็เลยเจาะเฮ็ดเป็นแหน่สีไคแหน่จักหน่อยครับผม พอได้ใช้ล่ะครับ ครับผม เวลาว่างๆเฮ็ดไปครับ บ่ได้ออก บักขี้ดื้อก็โกนโลนผมก็เซาครับ เริ่มเซา เซาแล้ว อาทิตย์หน้าอาทิตย์ในครับผม หยุดยาวก็อาจสิได้ไปล่าสะเลยอยู่ครับผม ว่างๆแล้วถ่ายสะเลยให้เบิ่งครับ พากันขันเบิดแล้วล่ะสะเลย ครับผม เบิ่งสภาพการถักการหยังก็พอเพิ่มนะครับผม เฮ็ดไป บ่เอียนเด้อครับถัก เอ็นยังเข้าส้น ส้นเสินหยังก็ โอ้ย บ่งามดอก พอได้ใช้นะครับผม ส่ำนี้ก็เอาละ มันบ่มีผู้ใดเฮ็ดขายเนาะ ก็ต้องได้เฮ็ดเอานะครับ เฮ็ดเป็นอยู่ก็เฮ็ดไปแหละครับผม พอได้ใช้ครับผม ก็ไคแหน่อยู่ ก็ดูดีแหน่จักหน่อยครับผม ครับ สภาพนี่ก็ผมก็แล้วเฮ็ดนั่น ใส่ค้อนใส่หยังก็แล้วนะครับ เลยเอาไปพ่นสี มาถ่ายให้เบิ่งครับผม เอา โอเค ไว้ส่ำนี้แหละครับผม ไปเบิ่งเผนียดใหม่ใส่ลายเก่าๆ ครับผม เอาครับ สวัสดีครับ